สวัสดีค่ะ ใครบ้างที่ต้องทำงานเจอคนเยอะๆบ้างคะยกมือขึ้น ใครบ้างต้องเจอกับคนเจ้าปัญหาทุกๆวันบ่อยๆยกมือขึ้น
โอ้ย
ใครบ้างเจอลูกค้ายากๆบ้าง ที่ต้องเจอลูกค้ายากๆบ่อยๆ complain
ผมมีสองมือเลยครับผม
แล้วถ้า มันมีโมเดลหนึ่งที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถชนะใจลูกค้า แล้วก็สามารถรักษาลูกค้าไว้ได้ด้วย ภายใน 20 นาที ใครอยากรู้บ้าง
โอ้ยผมครับโอ
ขอสองมือเลยค่ะ
้
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอาทิตย์หน้านะคะ วันนี้หมดเวลา
อ่า
แนะนำตัวกันก่อน ชื่อแนนค่ะ ปฏิมามั่นสอนแผลง อยู่ในวงการ อยู่ในอุตสาหกรรมบริการมากว่า 17 ปีนะคะ เป็นอดีตพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ ของสายการบิน 5 ดาวแห่งหนึ่ง แล้วก็เป็นครูฝึกของนักบิน แอร์โฮสเตส สจ๊วตของสายการบินยุโรปแห่งหนึ่งนะคะ ใครมีลูกหรือว่ามีเพื่อนที่มีปัญหาแล้วมาปรึกษาเราบ่อยๆบ้างคะ มีใครที่จะต้องแก้ปัญหาให้คนตลอดเวลาเลย ใครรู้สึกว่าแบบกลัวคนน่ะ เหมือนเจอคนแล้วก็เหนื่อยกับคนไม่อยากเจอคนแล้ว มีบ้าง มี โมเดลนี้นะคะ เรียกว่า Stop Model ค่ะ จากประสบการณ์นะคะกว่า 17 ปีของแนน โมเดลนี้ ถูกใช้โดยสายการบินชั้นนำระดับโลก แล้วก็โรงแรม 5 ดาวชั้นนำนะคะ ทั่วโลกเพียงแต่ว่าจะเปลี่ยนชื่อไปเท่านั้นเอง ใน 17 ปีของอาชีพของงานที่ต้องให้บริการลูกค้าของแนนเนี่ยค่ะ โมเดลนี้ได้ผลเกิน 70% จริงๆ อยากจะให้พวกเราทุกคนเนี่ยฝึกใช้โมเดลนี้ให้เก่ง เพราะว่าเป้าหมายของวันนี้ที่เรามากันเนี่ย เราก็อยากจะแก้ปัญหาให้คนได้ถูกไหมคะ 90% ของความโชคดีของเราเนี่ยอยู่ที่คน มาจากคน แล้วก็ 90% ของความโชคร้ายของเราเนี่ย ก็มาจากคน เงินทองทรัพย์สินตำแหน่งงานที่เราได้ใครให้เราคนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจะดีไหมถ้าเราเก่งคนและ master คนเอาชนะใจคนนะคะ มาดูกันเลย ตัวแรกค่ะ มองเห็นชัดกันไหมคะ
เห็นครับ
ชัดนะ ตัวแรกของ Stop Model ค่ะ S ตัวแรกตรงตัวค่ะ Shut up and listen Shut up and listen ก็คือ shut up ก็คือเงียบ and listen และฟัง เพราะบางครั้งลูกค้าเนี่ยยอดไม่ตรงเป้าหรืออะไรบ้างของสินค้ามีปัญหาแน่นอนเขา complain เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นแรกเนี่ยเราอะใจเราอะอยากจะช่วยลูกค้าแก้ปัญหาก็จริง แต่ว่าณขั้นตอนนี้อยากจะให้เรา ซิปปากก่อนหุบปากแล้วฟัง เพื่อให้รู้ว่าปัญหาของลูกค้าจริงๆอะมันคืออะไรกันแน่ก่อน ตอนนี้ให้เขา release ให้เขาปล่อยความเครียดปล่อยความโกรธของเขาออกมาก่อน แล้วเราแค่ฟัง เพราะการฟังเนี่ยคือน้ำทิพย์อย่างดีในการเยียวยาทุกอย่าง เช่นสมมุติว่า คุณพี่เบียร์มีเพื่อนมีปัญหามา สมมติว่าโดนไปจับได้ว่าแฟนมีกิ๊ก สมมติว่าอันนี้ไม่ใช่ลูกค้าเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกัน แฟนมีกิ๊ก แล้วพี่เบียร์ก็อยากจะช่วยเพื่อน โอ๊ย ฉันก็เหมือนกันเนี่ย ฉันก็เคยเจอเรื่องนี้มาก่อน กลายเป็นว่าตอนนี้topic highlight ไม่ได้อยู่ที่ตัวเพื่อนและกลายเป็นตัวพี่แทน
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเราเนี่ยอยากจะช่วยแต่ความอยากจะช่วยของเรามันยัดเยียด ไฮไลท์ของเขาก็คือตัวเขาปล่อยให้เขาเล่าเรื่องของเขามาก่อน แล้วเราค่อยสร้าง connection ทีหลัง ต่อมาค่ะ หลังจากที่เรารับรู้ปัญหาแล้ว และเราฟังแล้ว ทีนี้ T ตัวที่ 2 ก็คือ take side เนอะ take side ในที่นี้แบบเมื่อกี้ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยถึงเวลาแล้ว เช่น ลูกค้า complain มา เราอาจจะแสดงความให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าเราอะเข้าข้างเขาด้วยการที่บอกกับเขาว่า ถ้าฉันเป็นคุณ ฉันก็รู้สึกแบบเดียวกันค่ะ ถ้าผมเป็นคุณ ผมก็คงทำแบบเดียวกันครับ นี่คือเวลาที่เราจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราอยู่ฝั่งเดียวกับเขา ตัว O ก็คือ ask open question ก็คือถามคำถามด้วยคำถามที่เปิดไม่ใช่เปิดปิด คุณรู้สึกแย่ใช่ไหมครับ มันมีตอบว่าใช่กับไม่ใช่นะ มันก็ยังไม่ใช่ซะทีเดียว แล้วตอนนี้มีอะไรที่ผมทำให้คุณได้บ้างไหมครับ ตอนนี้ให้เราเก็บข้อมูลจากสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยต้องการมากที่สุดนะ ถามคำถามอย่างเฉพาะเจาะจง แล้วก็ถามคำถามปลายเปิดนะคะ ต่อมาตัว P ค่ะ P ก็คือ provide ก็คือให้ แต่ให้ในที่นี้คือให้ในสิ่งที่ลูกค้าของเราต้องการนะ ไม่ใช่ให้ในสิ่งที่เราอยากจะให้ เช่นถ้าเราเป็นวิทยากรอ่ะ ฉันมีคอนเทนต์ที่เก่งอ่ะ ที่เจ๋งอ่ะ คุณเอาเนี้ยไปใช้มันต้องได้แน่เลย แต่บางทีลูกค้าอย่างที่บอกอะลูกค้ามาวันนี้มาฟังเรื่อง digital marketing แต่เราไปเน้น mindset มันก็ไม่ตอบโจทย์ใช่ไหมเหมือนกันบางครั้งเนี่ยมันมีหลายธุรกิจเหลือเกิน
อืม
โรงแรมสายการบินหรือว่าหลาย ๆ ที่ห้างร้านชอบทำกันคือการให้ของพรีเมียม เราเคยได้ไหมคะ
อ่าฮะ
เวลาที่เรา complain อะไรสักอย่าง หรือว่าบางที ยังไม่ได้แก้ปัญหาให้เราเลยได้มาแล้วก็เขาก็หวังว่ามันจะจบไป บางครั้งเราอาจจะเคยทำก็ได้ในอดีต แต่ว่าการให้ของพรีเมียมอ่ะมันไม่ได้แก้ปัญหานะ เพราะว่าสุดท้ายลูกค้าจะยัง complain ให้เราเนี่ยลงใน Facebook Instagram ลงในโซเชียลมีเดียอยู่ดีนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเนี่ยวันเนี้ย ฉันไปโรงแรมเนี้ยแล้วก็เกิดว่าจอง booking ห้องแล้วก็ไม่ได้ ก็เลยให้อันเนี้ยมา แต่ก็ถามว่าอยากได้ของพรีเมียมชิ้นเนี้ยกับอยากได้ห้องที่ถูกต้องที่เราจองไว้คุณอยากได้อันไหนมากกว่ากัน
อันแรกมากกว่าอันแรก
อันแรกมากกว่าบางทีเราอยากจะเซอร์ไพรส์ลูกของเรา อยากจะเซอร์ไพรส์เพื่อนของเรา เราอยากจะทำให้คนในครอบครัวเราประทับใจ แต่ว่าได้ในสิ่งที่เราลงมามันก็แป๋วๆแป๊กๆนิดนึงเนาะบางครั้งเนี่ยให้ของพรีเมียมได้ แต่อย่าเพิ่งรีบ อย่างนั้นนะมันเหมือนกับยัดเยียดเกินไปแล้วกลายเป็นดูถูกลูกค้าด้วยซ้ำไป นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการจากการถาม Open Question แล้วเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุด แล้วทีนี้ถามว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมที่เราเนี่ยสามารถให้ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการทุกครั้งทุกครั้งเลยนะ เป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
ตอบโจทย์บางครั้งเราก็ตอบโจทย์ไม่ได้ทุกครั้งเนอะทีนี้เนี่ย เคล็ดลับก็คือ ในผู้ให้บริการชั้นนำเนี่ยพวกโรงแรม 5 ดาวสายการบินชั้น 5 ดาวที่เราทำกันก็คือ สังเกตไหมเขาจะไม่เคยปฏิเสธคุณเลย ไม่เคยเราจะไม่ say no เราจะไม่บอกว่าไม่มีครับ ไม่มีค่ะ ไม่ได้ค่ะแต่ว่าเราจะเลี่ยงมาว่า
อืม
ตอนนี้นะคะเรามีแพ็กเกจ1 2 3 4 ก็คือมีทางเลือกมาให้ เราอาจจะบอกว่าต้องขอประทานโทษนะคะ ตอนนี้แพ็กเกจนี้ 1 2 3 4 ให้เหตุผลตามจริงนะคะ ไม่ต้องโกหกหรอก เราเนี่ยมี 5 6 7 8 มาให้ทางเลือกให้ทางเลือกให้ทางออกที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการมากที่สุด ก็ยังดีกว่าการ say no และให้ของพรีเมียมด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่นักการตลาด CRM เนี่ยทำกับลูกค้าในการเก็บรักษาลูกค้าเก่าและสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าในระยะยาว มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะตอบโจทย์ลูกค้าทุกครั้ง แต่มันเป็นไปได้ที่เราจะให้สิ่งที่ใกล้เคียงกับลูกค้าต้องการมากที่สุด แล้วเราไป Service Recovery Service Recovery ก็คือการแก้ปัญหาลูกค้าเนอะเวลาที่ลูกค้ามีปัญหาด้วยการให้ในสิ่งที่เกินความคาดหมายของลูกค้า อันนี้ลูกค้าเขาคิดว่าได้ของพรีเมียมก็คงจบไปแล้ว แล้วก็กลับไปแบบพอใจแบบ 40 60 50 50 แต่ก็ยังดี ยังไม่ด่าเราลง Facebook นะแต่ว่าจะดีกว่าไหมถ้าลูกค้าไม่ได้คาดหวังเราอะ
อืม
under promise นะ under promise ก็คือ สัญญาให้น้อย แต่ให้ให้มาก เราอะไม่ต้องอย่าสัญญาว่าผมจะ 1 2 3 4 เพื่อประทับใจลูกค้าอย่าพึ่งนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยเราจะตกม้าตายซะเองถ้าเราสัญญาแล้วเราให้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสัญญาให้น้อย แต่เราให้ให้มาก เช่น ลูกค้าคิดว่าจบแล้วนี่คือการแก้ปัญหา แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่ลูกค้าจะออกไป เรามี gift set นี่แหละ ทีนี้ของพรีเมียมมาได้ละ เรามี gift set เรามี gift voucher เรามีกระเช้าดอกไม้ มีอะไรที่เราให้ได้แล้วไม่ผิดกฎบริษัท ให้ลูกค้า อันนี้เขาประทับใจเขาเซอร์ไพรส์แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยรู้ว่าเราเนี่ยทุกครั้งที่เรากำลังแก้ปัญหาให้ลูกค้าอยู่ อันนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ อัปเดตให้ลูกค้ารู้ตลอดเวลาว่าเรากำลังทำสิ่งนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนนี้ ไม่ใช่ปล่อยให้ลูกค้าเนี่ยรอโดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนอะไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่บางที การรอมันตื่นเต้นนะบางทีการรอมันตื่นเต้นมากนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ในระหว่างที่คุณแก้ปัญหาบอกลูกค้าด้วย ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยค่ะ นี่ก็คือ4 step นะ ก็คือ S คืออะไรคะ
Shut up and listening.
มันคืออะไร
เงียบแล้วฟัง
เงียบและฟัง
เงียบแล้วฟัง ต่อมา T คืออะไรเอ่ย
เข้าข้าง take side
Take side เข้าข้าง
Take side เพราะว่าทำไมเราต้องเข้าข้างอ่ะ
เข้าไปยืนอยู่ในความรู้สึกเขาว่าฉันก็เข้าใจความเจ็บปวดของเธอนะ
ใช่ ฉันเข้าใจ เขาบางทีลูกค้าต้องการแค่ใครสักคนน่ะมาเข้าใจ บางทีเขา complain ใหญ่มากเลยนะ แต่คำถามปัญหาของเขาอ่ะเขาแบกมาตั้งแต่ขุดมาตั้งแต่สิ่งลึกๆที่อยู่ในใจเขาอ่ะ จากปูมหลังจากอดีตจากประสบการณ์เขา แล้วเอามาลงที่เราได้หนักหน่วงกว่าปัญหาจริง เพราะว่าเขา carry หลายอย่างเหลือเกิน แต่เขาแค่คาดหวังว่าเขามีใครสักคนน่ะที่จะปล่อยความรู้สึกนี้ออกไปหน่อย เออนะคะ ต่อมา O คืออะไร
Open
Open
questions.
Open question
เริ่ม ตั้งคำถามว่าเราจะสามารถช่วยอะไรเขาได้บ้าง
ทีนี้เริ่มเก็บ spare ละเก็บข้อมูลนะคะ ask open question P คืออะไร
จัดหาให้ใกล้เคียงกับความต้องการหรือให้ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุด
จัดหา ถูกต้องค่ะ ขอบคุณค่ะ เยี่ยมมากเลย ก็คือให้แต่ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการไม่ยัดเยียดนะคะ ทีนี้เราจะขออาสาสมัครหน่อยค่ะหนึ่งคน ใครอยากทดลองดูไหมคะ ว่า Stop Model ของเราเนี่ยได้ผลไหม ขอหนึ่งคนค่ะ
อันนี้ด้วยกันเลยครับ ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณค่ะ ปรบมือให้หน่อย
ครับสวัสดีครับ
ปรบมือให้ผู้กล้าของเราหน่อย นั่นจะเป็นลูกค้านะ
ครับผม
พี่เบียร์ทำอาชีพอะไรคะ
เป็นเซลล์ครับ
เป็นเซลล์นะคะ เคยเจอลูกค้าที่พีคที่สุดเนี่ย เกิดอะไรขึ้นคะวันนั้น
ลูกค้าส่ง เราส่งของไม่ทันใช่ครับ
ส่งของไม่ทันแล้วลูกค้า
ลูกค้าต้องพิมพ์งานคืนนั้นคือ
พิมพ์งานคืนนั้น
งานของผมเป็นงานแบบสื่อโฆษณาซึ่งต้องพิมพ์งานแล้วไปติดตั้งกลางคืนอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราส่งงานไม่ทันอย่างเงี้ยครับ
แล้วลูกค้าเป็นยังไงคะ
ลูกค้าก็ ควันขึ้นหูนะครับ
ควันขึ้นหัว
ใช่ครับ
นั่นคือลูกค้าคนนั้นค่ะ ลูกค้าคนนี้อายุ 45 ชื่อกิมฮวย กิมฮวยเป็นเจ้าของกิจการ SME แล้วกิมฮวยก็โกรธมาก มา
ครับผมสวัสดีครับคุณกิมฮวยครับ ผมขอโทษครับที่ส่งงานไม่ส่งของไม่ทันครับพอดีรถยางแตกครับ
มึงใช่เหตุผลเหรอ อ้วนเนี่ยเสียหาย รู้ไหม เนี่ย ลูกจ้างอ้วนไม่ไล่นอนแล้วอ้วนต้องจ่ายโอทีหรือเห็นใจอ้วนบ้าง
อ๋อ
มันใช่ปัญหาเหรอหรือแบบว่ารถล้อแตกอะแล้วเกี่ยวอะไรกับอ้วน
เดี๋ยวคราวหน้าผมจะปรับปรุง
ไม่มีอีกแล้วคราวหน้า
อ๋อ
เนี่ยดวงก็จ่าย extra ไปแล้ว แล้วยังไง
อย่างนี้ทางคุณ กิมฮวยใช่ไหมครับจะให้ผม
กินหวยกินหวยกินหวย
กิมฮวย
ออกชื่อลูกค้าให้ถูก
เอาครับคุณกิมฮวยครับให้ผมช่วยเหลือยังไงได้บ้างครับ
อ่ะหรือมีทางแก้อะไรหรือจะรับผิดชอบอะไรโออะไรบ้าง
ก็ ถ้าเกิดว่าคุณกิมฮวยเนี่ยอยากจะให้ผม support ตรงไหนได้บ้างเนี่ยผมยินดีเลยครับ
แล้วว่ามีหรือมีอะไรมานำเสนอ
ผมก็อยากจะ ทำ credit note มาให้อย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็แถมของแถมให้เป็น double ของที่ของคุณกิมฮวยครับ
ก็เลือกว่าจ่ายเงินไปแล้ว แล้วเพิ่งมามีของแถม ไม่แถมตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ
ก็สำหรับโปรเจกต์หน้าไงครับคุณกิมฮวยอาจจะมีได้ margin มากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ยังไงหรือมีอะไรมาให้
ก็เดี๋ยวคราวหน้านะครับผมจะเอาวัสดุมาให้เพิ่มเป็น2เท่าอย่างเงี้ยครับ
เป็น2 เท่าเหรอ
ใช่ครับผมแล้วก็
ฟรีเปล่าฟรีเปล่า
ฟรีแน่นอนครับแน่นอนครับแล้วก็แน่นอนส่งทันเวลาแน่นอนครับ
อืม
แล้วก็จะกำชับการจัดส่งของผมนะครับให้รถเนี่ยมีคุณภาพจัดส่งถึงคุณกิมฮวยทันเวลาแน่นอนครับ
ลือสั่งยา
แน่นอนครับผม
โอเค <laughs> ปรบมือให้พี่เบียร์หน่อยค่ะ
คุณกิมฮวยน่ากลัวมาก
บางครั้งเนี่ยขอบคุณค่ะ เชิญเชิญ บางครั้งเนี่ย เวลาที่เราตกใจเราจะ act เราจะแก้ปัญหาด้วยอะไรก็ตามที่มันอยู่ในประสบการณ์ของเรา ที่เราพอจะคิดได้นั่นคือสัญชาตญาณ แต่บางครั้งอ่ะถ้าเรามี checklist อยู่กับตัวมันอุ่นใจเนอะเราตาม step ได้ 1 2 3 4ตอนแรกพี่เบียร์เงียบแล้วให้กิมฮวย SME ไง
อ่าฮะ
กิมฮวยก็เต็มที่เลย ระบายเสร็จแล้วก็ take side เมื่อกี้ take side เปล่า
รู้สึกว่า
รู้สึกว่าจากนั้นก็ถามคำถามว่ามีอะไรกิมฮวยก็บ่นใหญ่ทีนี้เก็บ spare แล้วก็ทีนี้สิ่งที่กิมฮวยถูกใจคือรับผิดชอบและได้
อ่า รู้สึกได้ของ double
ค่ะ อันเนี้ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองฝึก เพราะว่าแนนมั่นใจเหลือเกินกับโมเดลนี้ว่ามันได้ผลจริงๆ แล้วก็แก้ปัญหาครั้งหนักๆใหญ่ๆได้หลายๆครั้งนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ 90% ของความโชคดีเรามาจากคน 90% ของความโชคร้ายมันก็มาจากคน ยิ่งคุณแก้ปัญหาให้คนได้มากเท่าไหร่ ความโชคดียิ่งเป็นของคุณมากขึ้นเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นฝึกมันใช้มันแล้วก็เป็นเจ้าของบทนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ